สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะแหมอากาศดีมากๆเลยนะคะ ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเกาะติดชีวิตหมี panda น้อยกันนะคะ ค่ะจากกระแส panda น้อยนะคะ ทำให้ประชาชนคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ ที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังทำจากกระแสหมี panda เนี่ยนะคะ ยังทำให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะบูมมากๆเลยนะคะ ในช่วง low season สังเกตได้นะคะ จากประชาชนคนไทยและก็นักท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะคะ ที่มาเที่ยวเนื่องจากมีเป้าหมายที่จะมาชมหมี panda เป็นส่วนใหญ่นะคะ จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะ มีรายได้สะพัด มากขึ้นถึง 500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และจากกระแสความนิยมหมี panda เนี่ยนะคะทำให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะนำกระแสเหล่านี้มาทำการตลาดมากมายเลยค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้จากนะคะ สินค้าต่างๆ ที่เกี่ยวกับหมี panda นะคะ มีเพิ่มมากขึ้นมากมายเลยนะคะ และสินค้าเหล่านี้นะคะ ทางร้านจะต้องสั่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า panda น้อย fever แค่ไหนค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกลุ่มน้องๆนะคะนักเรียนที่เข้ามาชมในสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามเขากันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพึ่งค่ะ
ค่ะ คือ ค่ะ น้องรู้จักหมี panda ไหมคะหลินปิงอะค่ะ
รู้จัก
ค่ะ น่ารักไหมคะ
ก็น่ารัก
ค่ะ แล้วน้องรู้จักหลินปิงนี้ได้ยังไงคะ
ก็รู้จักสื่อโทรทัศน์
อ๋อ ค่ะ แล้ววันนี้ได้เข้ามาชมสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นหลินปิงไหมคะ
ก็เห็นค่ะ
ค่ะแหมขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็น่ารัก
ค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้สัมภาษณ์น้องนักเรียนที่เข้ามาเยี่ยมชมในสวนสัตว์เชียงใหม่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหา นักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งกันดีกว่านะคะ ที่ร้าน Zoo Shop ของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ที่ร้าน Zoo Shop ของสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะเข้าไปข้างในกันค่ะ เข้ามาเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ค่ะ สังเกตได้ว่านะคะ จากทางร้านมีสินค้าที่เกี่ยวกับหมี panda มากมายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กระเป๋าหมี panda ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ตุ๊กตาหมี panda น้องหลินปิงหรือเปล่าเนี่ย แหมน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็เป็นหมวกค่ะ ดูเก๋มากเลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ อุ้ยรองเท้าค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหา นักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อสินค้าในนี้กันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนดี้ค่ะ
แหมแค่ชื่อเนี่ยก็บอกนะคะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้หมี panda ขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงชอบหมี panda คะ
อ๋อ ก็เพราะว่าไปไหนนะคะ ก็มีแต่แบบกระแสของหมี panda และดิฉันนะคะ ก็เป็นแบบผู้หญิงชอบช็อปอยู่แล้ว แล้วยิ่งน้องหลินปิงอะน่ารักขนาดนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงล่ะคะ แล้วก็เลยแบบว่าเดินไปไหนก็เจอนะคะ ก็เลยซื้อมาหมดทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะที่คุณซื้อเนี่ย
อ๋อ ที่ซื้อตอนนี้นะคะนี่ล่าสุดค่ะหมวกค่ะหมวกลายหมี panda ค่ะแล้วก็มีเสื้อหมี panda ค่ะแล้วก็มีกระโปรงด้วยนะคะและเนี่ยค่ะต้มหูค่ะของหมี panda ด้วยค่ะ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
แล้วก็มีกระเป๋าค่ะกระเป๋านี่กะจะซื้อนี้ค่ะ
ค่ะน่ารัก ค่ะแล้วตอนนี้วันนี้มาเลือกซื้ออะไรคะ
อ๋อวันนี้ก็กะจะมาเชียงใหม่นี่นะคะก็กะจะเลือกซื้อแบบพวกหลินปิงนะคะไปฝากเพื่อนๆเพื่อนๆเขาฝากซื้อค่ะ
ค่ะไหนคะแบบรุ่นอะไรคะรุ่นอะไรคะ
นี่ เนี่ยค่ะรุ่นหลินปิงรุ่นเนี้ยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วนี่มันรุ่นอะไรคะ
อันนี้เป็น
Limited Edition เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันแบบกดแล้วมีเสียงด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่ท้องนี่ก็มีเขียนชื่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหลินปิงค่ะ
แหม น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากที่สวนสัตว์เนี่ยคุณยังซื้อที่ไหนอีกบ้างคะ
อ๋อก็ตามร้านอย่างแรกคือซื้อตามสวนสัตว์นะคะแล้วก็แบบเดินไปแบบตามร้านทั่วไปอย่างเสื้อนี่ก็แบบตามร้านค้าอะค่ะก็บางทีเพื่อนๆก็จะแบบฝากบอกว่ารู้ว่าเราเป็นคนชอบหมี panda ใช่ไหมคะพอเจออย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยแกแบบมีหมี
ค่ะ
panda ขายที่นี่ด้วยแกมาซื้อนะเออเดี๋ยวหรือไม่ฉันก็ซื้อไปฝาก
อืม แหมค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแพนดี้มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะก็ทำให้ทราบว่า panda เนี่ยนะคะกำลังเป็นกระแสนิยมของประชาชนคนไทยนะคะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือแม้กระทั่งสินค้าที่เกี่ยวกับหมี panda เนี่ยนะคะก็ได้นำความ fever ของหมี panda นะคะมาเป็นกลยุทธ์ในการทำการตลาดนะคะทำให้ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะมีรายได้สะพัดมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะค่ะท่านผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความ fever ของหมี panda มีมากมายขนาดไหนค่ะค่ะดิฉันก็ขอจบสารคดี Panda Fever เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่ดู Panda Fever ไปแล้วนะคะ เราควรหันกลับมามองดูช้างไทยกันบ้างนะคะ ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองกันอย่างไร ช้างเป็นสัตว์ที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษสมัยต้น ใช้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง และยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยยังมีศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ที่คอยดูแลช้าง ฝึกสอนช้างเพื่อจัดทำการแสดงช้างและยังสอนยังวาดรูป ตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะอำเภอห้างฉัตรค่ะ การแสดงช้างนะคะจะมีทุกวันนะคะ และนักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถนั่งชมธรรมชาติได้ และนอกจากนี้นะคะ ช้างเนี่ยยังนำถูกไปใช้ในการ entertain ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Black Eyed Peas Meet Me Halfway นะคะ แล้วก็ยังมีหนังเรื่ององค์บากการ์ตูนก้านกล้วยนะคะ และรวมถึงเกมอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ พวกเราก็อยากจะขอฝากคนไทยทุกคนนะคะ ให้อนุรักษ์และดูแลช้างไทยกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ